ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะ 22:37 นาที แล้วทีนี้เรามาดูครับ สิ่งปาฏิหาริย์ที่เราจะได้เจอจริงๆ ไม่รู้ว่าอยู่ในบ้านหรือนอกบ้านแต่อันนี้ถ่ายตรงหน้าต่างเนาะ ปุ๊บ เดี๋ยว ปุ๊บ ว่ากล้องไหนที่ถ่ายได้ชัดเจนบ้าง ไอ้ที่นู่นไม่เห็น ตาไม่เห็น ดวงตาสองดวง ดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดู อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำเนาะ เชื่อว่าต้องเป็นพ่อมาแน่ เดี๋ยวดูกันไม่ใช่หรือเปล่า นี่ไง นี่มานี่ไง ตึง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 จะอียิ้มอย่างเก่งเลยเนี่ย ยังไม่ ชัดเลย เอา นี่ ไอ้ท่อสายนี้มันท่อน้ำหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ ท่ออะไรวะขาวๆ